สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่นายธงนะชื่อดังมากเลยนะคะ มีเปิดพิสดารมีคำแนะนำต่างๆ จากสารพัดเหล่านักชิมนะคะ อยู่ในซอยโพแก้วนะคะอาจารย์หยอด ซอส ซีอิ๊วดำเข้าไปนิดหนึ่งนะ เพราะว่าจะได้ออกหวานๆมันๆนะ น่ารับประทานมากเลยนะ จะสั่งมาเป็น ชิม นะอันนี้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มนะคะก็มีน้ำซุปด้วยน้ำซุปค่ะ จะชิมกันแล้วนะคะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยสมคำล่ำลือ ข้าวนุ่มหอมไก่นุ่มน้ำจิ้มอร่อย ลองซุปเลย ซุปมี มะนาวดองด้วย อร่อยจริงค่ะ